สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผมจิมาตามแนวทางของเซียนตาทิพย์เซียนตาทิพย์เข้ามาทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชมแต่แอดตามมานี่3งวดเข้าทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้า71ตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเอา พ่อก็อยู่บ้านพอดี
10กว่าไร่ผม
ล่างนะครับผมเนาะ ตามที่ของเขา ครับ
มานำกันหลายผู้หลายคนมาฮอดดอลลาร์
ครับผมสวัสดีครับผม
อะไรอิหยังก็
สร้างเต้า
สร้างเต้า
ครับสวัสดีครับ
อันนั้นเด้
นลิน
นาริน
ตามฝันครับผมสวัสดีครับ
นาริน
บรรยากาศ
ส่องนาริน
ฝนตกเย็นตอนนี้ซุมื้อฮ้อนเนาะ
แม่นอยู่ทุกมื้อนี่ฮ้อนว่ามัน
ก็เลยซุ่มมากพอดีเลย
ห่วย
มื้อนั้นก็
ย่างผ้าแดดว่าสิได้บีกินเจ้าของพุ่นแล้ว มันสุกเด้มันฮ้อน
ไปงมหอยอยู่ยามฝนมา ใจดีแล้วน้ำไปเอื้อนอยู่
ครับผม นะครับ วันนี้ก็สิมาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อ
จะมาขอแนวทางมันเนาะคุณพ่อ
เอายืนใส่กันจังซี่บ่พ่อ
อันนี้แล้วเปิดท้ายกับว่าก็ได้ครับ
เปิดท้ายกระบะให้พ่อเพิ่นนั่งแหน่
ยังให้เขียนเอา
โอ้พ่อเพิ่นให้เขียนเอาเลย
ครับผมเอานะครับเปิดท้ายกับว่าเลยครับ
เอา พ่อเพิ่นให้เขียนเอา
ก็ตากแดดพุ่นเนาะ
ผู้ใดน้อไล่
เอากระดาษไว้แล้ว
ผู้ใดน้อไล่มืองามบัดนี้พ่อมันจับคู่ไว้ให้แล้ว มาตะตองวดพ่อให้ตะเลขวิ่ง
อ๋อบอกครับผม
พ่อ
ปล่อยวิ่งไปก่อนแล้วบอก
พ่อ เลขวิ่งปล่อยไปก่อนแล้ว
6กับ8เลยเนาะ
6ครับ6กับ8เลขวิ่ง6กับ8เลขพ่อมันให้ตะเลขวิ่ง6กับ8โอ้มันยืนก็ยืนตากแดดละกล้องบ่แจ้ง
แม่น
นึงหันกับเขาเลขเล่าเขาเด่น
บ่
ฮะ
70เขาเลข
70เขาเรียกเล่าแล้ว
เขาเลขเล่าเขาล่ะ
ครับ
ผู้ใดน้อลายมืองามๆสวย
เดี๋ยวผมเขียนก็ได้ครับผมเดี๋ยวดอลลาร์เขียนให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
นะครับผม
ไปเลขเล่าเขา
ๆ
อันนี้สูตรเต็มเลยบอกคุณพ่อ
เต็ม
บ่พ่อมีตัวเน้นเดียวให้พ่อเน้นให้เฮาเขียนเอา
สูตรเต็มแล้วก็มีตัวเน้นพร้อม
บ่เบาหลายอย่างห่างพี่น้อง
อันเพราะว่าตัวหนังสือพ่อมันเพิ่นเขียนตัวน้อยนะ
ครับผม
เพิ่นอยากให้เฮาเขียนเอา
ชื่อว่าอะไรครับผม
เส้นตาทิพย์
เซียนตาทิพย์โอ้ได้ยินแต่เสียง
นี่
แต่ชื่อเสียงเนาะ
ครับ
ชื่อเสียงเรื่องหน้าเป็นจังไดคักวะ
ได้ยินแต่หนาบ่เห็นเสียงจักเทียนะครับผม
ตามมาจนพ่อ
ครับ
ล่างตรงๆนะครับ
เขียนถูกบ่เนาะนะครับ
บ่ถึงแล้วบ่เขียนวันที่
บ่
วันที่ข้างล่างก็ได้วันที่ข้างล่างก็ได้
วันที่2นะครับพ่อพี่น้องสิลงเขียนวันที่1อีกแล้ว2566นะครับ
ลายมือ
อันนี้เป็นบนเป็นล่างบ่ครับพ่อครับบลเนาะ
บนล่าง เอาลายมือพอลายมือพอมันนั่นพอมันว่าเขียนตัวน้อยนะ
ตัวใดพ่อ
1646
เอาว่างไว้
เอาลายมืออันให้ FC เบิ่งลายมือพอ
นะครับผม
46
แล้วก็46
แล้วก็84
แล้วก็84
แล้วก็ 81
แล้วก็ 81
แล้วก็ 70
แล้วก็ 70
แล้วก็ 74
ก็ 74
แล้วก็ 14
แล้วก็
414
14 ทั้งหมดจักคู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่แล้วพ่อเนาะ
เจ็ดคู่
นะครับผม เจ็ดคู่ เจ็ดชุดพี่น้อง
เซียนตาทิพย์นะครับ
นะครับผม อันนี้เป็นกระดาษที่คุณพ่อเพิ่น
นี่
เป็นกระดาษ
นี่พ่อเพิ่นนั่น
ครับผม
เดี๋ยวเฮามา
เดี๋ยวให้คุณพ่อเน้นให้
เน้นให้
คุณพ่อเซียนตาทิพย์
โอ้ งวดที่แล้วเน้นให้คักนะเนี่ย เน้น 71
ก็จะมีอยู่ 4 มี 46
ครับ
มี 46
แป๊บนึงพี่น้องครับ 46 แล้วคุณพ่อเนาะ
46
นะครับ
พ่อเน้นไปที่ 46 เนาะ
ครับ แต่ว่ามันสิเข้าเน้นเขาบ่ มี 46 กับ 16
ครับ 46 กับ 16 บ่พ่อ
ตัวนี้
46 กับ 16 อันนี้งวดที่ผ่านมา
บ่ อันนี้มี
สถิติเก่าบ่
เออ มีหลักฐานเก่าให้เบิ่งนำนะ
ครับผม ใส่เอาเบิ่งนี่ครับ
มีหลักฐานเก่า เพราะว่าพ่อ แต่ว่างวดที่แล้วพ่อเน้นให้หาเม็ดเดียวเด้
ครับผม เพราะว่า
เน้นให้เม็ดเดียวหางเดียวเด้
ครับ
พ่อให้วิ่ง 1 กับ 7 มันมานำกันนะ
อ๋อ
เลขวิ่งพ่อ เอาเลขวิ่งพ่อคือบ่อัน เลขวิ่งพ่อตัวใดอัน
วิ่ง 6 8
6 กับ 8 คือเก่า
ครับผม
ยังบ่เปลี่ยนตัวนี้
ครับ วิ่ง
เพราะว่ามาต่องวดกับ 6 กับ 8
นะครับผม
โอ้ย ปากกาแหม
มีเล่มใหม่อยู่เด้
โอ้ย ปากกาแหม อัน FC พ่อเพชรซะมาสิเห็น
ครับ
6 กับ 8 เด่นไปที่ตัวใดพ่อ
ไปป้าย 6
เน้นที่ 6
เอา
ใกล้ๆ นะครับผม
นี่เป็นสถิติเก่านะครับ
เออ อันนี้ของเก่าพ่อฟันให้ตัวเดียวได้งวดที่แล้ว 7
ฟัน 1 ฟัน
บ่
1 กับ 7 บ่
ได้ 1 กับ
บ่ เลขวิ่ง 1 กับ 7 งวดที่แล้ว แต่ว่าพ่อวงกลมให้ตัวเดียว
โอ้ วงกลม
เน้น
71 เม็ดเดียว
เออ เน้นตัวเดียวเด้
เข้าเต็มๆ นะครับ ล่างเนาะ
นี่ก็เป็น
เอานะครับผม
สถิติเก่าของพ่อนะครับเนาะ
แต่ว่างวดนี้
แม่น
ไปเข้าของลาวเขาละ 70
แต่ว่า 70 มาลาวแล้ว
ลาวออกว่าจะซ้ำมือนี่
ลาวออกก่อนนะพ่อเนาะ
ออกว่าสองสาม
บ่เป็นหยัง เอาทาวรัฐบาลไทย
คือแนวทางพ่อเดินมาจะงวดแล้ว
ถ้าตามพ่อมานี่ หัวถ้าตามพ่อมาสามงวด เข้าทุกงวด แล้วเข้าตรงๆ พร้อม บ่มีเข้าตัวกลับ
เข้าตัวตรงพร้อม
เข้าตัวตรงมาสามงวดแล้ว
ที่จื่อได้เนี่ย
แม่นบ่พ่อ
มาตั้งแต่งวด 58 มา
นั่นฟังพ่อเว้า
มา 58
ถ้า 58 มันดูถ้าจื่อได้
80 นั่นก็เข้า
เออ 80 ก็เข้า
มาแต่พุ่น
คือว่าแนวทางเดินยาวเลย
เดินยาวมาตลอด แต่ว่าเพิ่งฮู้จักพ่อสามงวด
มันบ่เสียหยังที่เสียมันไปถือเลขกันเขา
ก็มันนะถือเลขกัน
มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะพ่อเนาะ
มัน
เอ้า พ่อไปยืนอยู่ฮ่มได้บ่ครับ กล้องผมบ่แจ้ง มันยืนอยู่ตากแดดไหม มันบ่แจ้งที่มันอยู่แดด FC บ่เห็นหน้าเห็นตา ขี้บ่มั่นใจ เออ นั่น แจ้ง
ใจตัวมีซื่ออยู่ต้องมั่นใจ
เออ มีซื่อต้องมั่นใจเนาะพ่อ
เพราะว่าแนวทางของพ่อเดินยาวอยู่ แต่เฮาก็มา
เพิ่งมาได้สาม
สามงวดเนาะ
สามงวด
สร้างเต้าก็เพิ่งมางวดแรก
แต่ว่าเลขพ่อบ่เคยเข้าตัวกลับเนาะ มีแต่ตัวตรงหมด
เข้าตัวตรง
ก็ต้องเข้า มันต้องไปจังซั่น
เพราะว่างวดที่แล้วก็เด่นให้ 7 เนาะ
71
71
ได้ 7 กับ 1 เท่านั้นก็
ขนาดเลขวิ่งยัง 1 กับ 7 เนาะ เข้าทั้งสองตัวเลย
ได้เท่านั้น แม่นมาถามอีกได้เท่านั้นคือเก่า เพราะว่ามันลงตัว
เพราะว่ามัน
มันลงตัวแล้ว
มันเก่งไว้แล้วแม่นบ่พ่อ
บ่ ที่มาต่องวดพ่อให้วิ่ง 6 กับ 7 โอ้ย 6 กับ 8
6 กับ 8
เห็นบ่ เว้าโตด
วันนี้พ่อเพิ่นจับคู่ให้เนาะ เจ็ดคู่
เพิ่งมาจับ
จับให้ได้เจ็ดคู่ แต่ว่าก็มี
มีตัวเน้น
เด่นไว้สองชุดเนาะ เด่นไว้สองชุด เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเบิ่งนำกัน สิได้เขียน
พวกเล่นหวยลาวเข้าไปกิน
เอาอันมั่นใจบ่พ่องวดนี้
มันก็มั่นใจซุงวดนะที่เฮ็ดขึ้นมา
แต่เฮ็ดมา
ใจทุกงวดเนาะพ่อ
ต้องมั่นใจซุงวด
เอาแบบสุดๆในใจนี่ โตใดพ่อ
มันเรียกโตมันก็สิเรียกยาก ลางเทื่อเขาก็เรียกผิด เขามองข้ามคือกัน ส่วนมากเขานี่ไปมองข้ามโตถืกเด้
บ่ แต่ผมตามมานี่สามงวดพ่อคือยังเงินมักตัวถืกเน้นตัวถืกซั่น
เน้นตัวถืกเลยเนาะ
ยามมันเข้าบ่
ยามมันเข้า ลางเทื่อเขามันเป็นมักตัว
ตัวรองไปจังซี่
ก็มี
ไปเข้าตัวรอง
รองเขาไปจังซั่นนะ
ขอให้มันเข้าในชุดนี้พ่อ
ขอให้มันเข้า พอใจแล้ว
แม่นอยู่ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะครับ ของเซียนตาทิพย์นะครับ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับเนาะ เดี๋ยว
ที่ของพ่อเดินมาเดินมาแต่ 58 แต่ 85 ติ
เออ งวด 58 บ่ เลขล่างเอา 58
ครับ เดินมาแต่พุ่นเลย
ได้ครึ่งหนึ่ง
เออ จ่ายครึ่ง จ่ายครึ่ง
ซื้อ 200 กว่าบาทเถอะ ได้ครึ่งเดียว ก็เลยว่ามันคุ้มค่าอยู่บ่ <laughs> เลขไปเข้าแต่เลขกันเขาสินะ
เข้าแต่เลขกัน แต่งวดมื้อนึงก็กันอยู่ที่ 71
กันอยู่ แต่ว่ากันบ่หลาย กันเป็นบางหม่อง
กันเป็นบางเจ้า
กันเป็นบางเจ้า กันเป็นบางเจ้า ก็เอาชุดนี้ล่ะก็ให้กับไอ้นี่ก็มาเมื่อนั้นเจ๊แดง
ครับ อ๋อ โอ้ เจ๊แดงมาแล้ว
ให้เปิดให้อันเดียวกันนี่แหละ
โอ้ ครับ อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแอดสิสรุปท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ยังกอติดคือเก่า
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นของเก่า อันนี้เป็นของงวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 ของเซียนตาทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากเลขพ่อเพิ่นสิเข้าแต่ตัวตรงเนาะพี่น้อง แต่แอดตามมานี่ แอดตามมาสามงวดติดๆนี่เข้าแต่ตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่ง 6 กับ 8 จับคู่ก็มี 16 46 84 81 70 74 14 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นเน้นให้ 16 กับ 46 เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ตามนี้ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน พาไปหาซื้อสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาวันที่ 2 พฤษภา 2566 ขอให้โชคๆ มันๆ เรื่อยๆ เฮงสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม